ภายในงาน Thailand Mobile Expo 2015 ที่ผ่านมา ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทางบริษัท CTH จำกัดมหาชน และบริษัท GMMB จำกัด ได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรที่มีฐานลูกค้ากว่า 5 ล้านสมาชิก อย่างบัตร The One Card
ทาง The One Card นะครับกับทาง CTH นะครับก็จะร่วมมือกันในแง่ของการที่อยากให้ลูกค้าทั้ง The One Card เนี่ย ได้รับ Entertainment ใหม่ๆนะครับจากทาง CTH หรือแล้วก็ได้ point ไปสะสมนะครับ
ในการทำโปรโมชั่นพิเศษร่วมกันภายในงานครั้งนี้ ลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัตร The One Card จะสามารถรับชมช่องรายการคุณภาพระดับโลก ครบทุกความบันเทิงจาก CTH และ GMM
เรามีพันธมิตรที่มาร่วมกับเราในวันนี้ เป็นพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นก็คือ The One Card สำหรับคุณลูกค้าที่เป็นสมาชิก CTH และ GMMB เตรียมรอรับความคุ้มค่าได้ในเดือนมีนาคมนี้ เราจะเปิดตัวบริการใหม่ร่วมกับ The One Card
ในเดือนมีนาคมนี้ทาง CTH GMMB และ The One Card เตรียมต่อยอดความร่วมมือทางธุรกิจครั้งยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัตร The One Card สามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่ CTH เท่านั้น